สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Pioneer Thailand Channel สำหรับวันนี้เราจะมาแกะกล่องส่องดูนะครับตัว Line Up ใหม่ของ Pioneer A Series ประจำปี 2022-2023 รุ่น DMH A5450BT ว่ามีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง และมีอะไรอยู่ในกล่องบ้างตามมาดูครับ ครับที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือตัว Packaging ใหม่ล่าสุดนะครับของตัว DMH A5450BT บนหน้ากล่องเองเนี่ยนะครับก็มีระบุไว้ว่าความสามารถในการใช้งานเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือมี Wi-Fi ติดมากับเครื่องแล้ว ต่อด้วย CarPlay กับ Android Auto นะครับ จอภาพความคมชัดสูงระดับ WVGA นะครับมี EQ13 band ให้นะครับ ควบคุมพวงมาลัยได้ รวมไปถึงเรื่องของการเล่นไฟล์เพลงคุณภาพสูงอย่าง FLAC ไฟล์ รวมถึงไฟล์ภาพยนตร์ความละเอียดสูงระดับ Full HD นั่นคุณสมบัติพื้นฐาน ส่วนเรื่องการเชื่อมต่อนอกเหนือจากการเล่น CarPlay นะครับกับ Android Auto สัญลักษณ์ Wi-Fi บ่งบอกถึงการเชื่อมต่อแบบไร้สายได้ด้วย นั่นหมายความว่าคุณสามารถใช้ CarPlay หรือ Android Auto นะครับในรูปแบบของการใช้งานผ่านสาย หรือไร้สายได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับโทรศัพท์รุ่น แล้วก็เฟิร์มแวร์ของตัว เครื่องสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับ ซึ่งในข้อจำกัดต่างๆ ก็คงจะต้องไปศึกษาจากเว็บไซต์ของทาง Apple และ Google อีกครั้งหนึ่ง ตามมาด้วย WebLink Cast ซึ่งนี่คือจุดเด่นของแอปปีนี้ก็ว่าได้ ในตัว WebLink Cast นะครับ มันบ่งบอกถึงอะไร นั่นหมายความว่า ผู้ที่ใช้งานไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Apple Device หรือ Android Device นะครับ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วเสียบสาย USB ก็สามารถใช้งานการสะท้อน คอนเทนต์ที่อยู่บนมือถือ ผ่านไปยังหน้าจอเครื่องเล่น DMH A5450BT ได้ โดยมีเงื่อนไขอยู่ว่าคอนเทนต์เหล่านั้นจะต้องไม่มี copyright นะครับ หรือไม่มีเรื่องของลิขสิทธิ์มาคุม รวมถึงในเรื่องของเงื่อนไขการใช้งาน Second Display นะครับ ซึ่งถ้าเกิดมีการระบุเงื่อนไขเหล่านั้น แอปพลิเคชันที่กำหนดเอาไว้ไม่สามารถที่จะเข้าไปชมได้นะครับ แต่สามารถเปิดขึ้นมาดูได้ แต่ เนื้อหาสาระที่อยู่ด้านในจะไม่สามารถเข้าไปชมได้เลยครับทีนี้เราจะลองมาเปิดกล่องส่องดูข้างในนะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรมากับตัวเครื่องเล่นบ้าง เปิดมาปุ๊บเราก็จะเจอกับ ตัวแรกเลยนะครับ กล้องมองภาพทางด้านหลังนะครับ สามารถต่อเข้ามากับเครื่องเล่นผ่านเครื่องเล่นนี้ได้นะครับ ตัวปลั๊ก steering wheel นะครับในรูปแบบของ mini jack แล้วนะฮะก็สามารถที่จะใช้สาย mini jack มาต่อเข้าโดยตรงกับตัว อะแดปเตอร์ตัวนี้ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตัวเครื่องจะรองรับในรูปแบบของ การใช้งานแบบ steering wheel control ทั่วไปที่ไม่ใช่ CAN bus ตามมาด้วย AUX in ที่รองรับทั้งภาพและเสียงนะครับ เป็น AV in ด้วย เป็น Audio in ได้ด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับเราเลือกอุปกรณ์ที่เข้ามาใช้งาน ตัว คลิปหนีบสาย ตัวนี้จะเอาไว้หนีบสาย อุปกรณ์รับสัญญาณเสาอากาศ GPS ซึ่งจะช่วยในเรื่องของระบบการนำทางนะฮะในกรณีการใช้งานผ่าน Apple CarPlay หรือ Android Auto ไมโครโฟน ในกรณีของการใช้งานระบบบลูทูธหรือระบบสั่งงานด้วยเสียงนั่นเอง ตัวน็อตล็อกเครื่อง ช่องต่อสัญญาณเสียงขาออกแล้วก็รวมถึงช่องต่อสัญญาณภาพไปทางด้านหลัง รีโมทควบคุมสำหรับคนที่นั่งด้านหลังที่ต้องการปรับหรือเร่งลดเสียง สายไฟที่จะต่อเข้ากับตัวอุปกรณ์ เครื่องเล่นกับตัวปลั๊กเดิมของรถ แล้วก็ ตัวสายลำโพงด้วยนะครับ ตามมาด้วยสาย USB ที่เอาไว้ต่อ USB ในกรณีของการเล่น USB ไฟล์ภาพยนตร์หรือไฟล์เพลงผ่านอุปกรณ์ที่เป็น USB storage หรือ Thumb Drive นั่นเองนะครับ หรือกรณีถ้าต้องการใช้ CarPlay หรือ Android Auto แบบมีสาย ก็สามารถต่อผ่านสายเส้นนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน คู่มือการใช้งานภาษาไทย มาถึงตัวเครื่องด้านในบ้างนะครับ ตัวเครื่องทางด้านในนะครับ ระบุวันที่ผลิตนะครับ ก็ผลิตในเดือนพฤษภาคมในวันที่เราถ่ายทำนี่เองนะครับ ทางด้านหน้าบ้างหน้าจอ Capacitive นะครับ มีการชิลหรือมีการปิดแผ่นป้องกัน ริ้วรอยนะครับ ก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้า นะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจในเรื่องของคุณภาพนะครับ ว่าก่อนที่ท่านจะแกะออกมาใช้งานนะครับ คุณภาพของจอภาพทั้งหมดได้ผ่านการ QC หรือการรับรองมาแล้ว ตัวเครื่องนั้นมีการออกแบบให้มีตัวถังขนาดสั้น สะดวกการติดตั้งกับรถยุคใหม่ที่มีพื้นที่ด้านหลังจำกัด แผงอลูมิเนียมนะครับเพื่อช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนนะครับของภาคขยาย หรืออุปกรณ์ภายในนั่นเอง ช่องต่อสายไฟ ช่องต่อ USB นะครับแล้วก็ปลั๊ก connector ต่างๆ ที่เราได้นำไว้ก่อนหน้านี้นะฮะ ตัวนี้คือตัวชุดเสียบเสาอากาศ GPS เสาอากาศวิทยุกรณีของการติดตั้งเสาอากาศ GPS เข้าไปแล้ว เราสามารถตรวจสอบคุณภาพในเรื่องของการรับสัญญาณได้ เคล็ดลับในเรื่องของการติดตั้งเสาอากาศ GPS นะครับจะต้องติดตั้งนะครับอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ถูกบดบังสัญญาณ คืออันดับแรกคือฟิล์มเนี่ยนะครับ ฟิล์มกันความร้อนเนี่ยมันจะเป็นอุปกรณ์ส่วนหนึ่งที่จะทำการสะท้อนคลื่นสัญญาณ GPS นะครับหรือบล็อกสัญญาณ GPS ที่ส่งมาจากดาวเทียมนะครับมาที่ตัวเสาอากาศที่รับ ดังนั้นเราก็ต้องตรวจสอบจุดที่เราจะติดตั้งด้วยนะครับว่ามีความแรงของสัญญาณมากน้อยเพียงไร ส่วนที่ 2 คือจะต้องไม่อยู่ใกล้กับส่วนที่เป็นวัตถุที่เป็นโลหะ เพราะวัตถุที่เป็นโลหะก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของการบล็อกคลื่นด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้น เทคนิคในเรื่องของการติดตั้งนะครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จไปแล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถตรวจสอบผ่านหน้าจอได้นะครับ ว่าคุณภาพของการรับสัญญาณเนี่ยมีความแรงมากน้อยเพียงไร หรือสามารถรับดาวเทียมได้จำนวนมากน้อยเพียงไร นะครับ ถ้าเกิดคุณภาพในการรับสัญญาณไม่ดี เราก็สามารถที่จะย้ายหรือขยับตำแหน่งได้ ครับและนั่นคือภาพรวมทั้งหมดของอนุกรม DMH-A5450BT line up ใหม่ล่าสุดประจำปี 2022 ถึง 2023 กลับมาพบกับสาระดีๆของเราจากเราได้สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับ